วันนี้มาชมมวยไทยรุ่นเล็ก รุ่นน้ำหนัก 40 กิโลกรัม ระหว่างฝ่ายแดง เพชรจันฉาย ศิษย์เจ๊จัน อายุ 14 ปี สูง 155 เซนติเมตร มาจากจังหวัดพังงา ส่วนคู่ชกของฝ่ายน้ำเงิน มาลัยทอง เขาปอบมวยไทย อายุ 12 ปี สูง 163 เซนติเมตร มาจากจังหวัดพังงาเช่นกันนะครับ วันนี้ ดาร์บี้แมตช์จังหวัดพังงาเลยนะครับ ในมวยรุ่นจิ๋วรุ่นต้นกล้านะครับ เพชรจันฉายชกมา 15 ครั้ง ชนะ 6 แพ้ 6 เสมอ 3 นะครับ ส่วนมาลัยทองนี่ชกมา 10 ครั้ง แล้วก็ไฟต์ล่าสุดก็ชนะมาเหมือนกันนะครับ มวยคู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ เป็นมวยมาจากจังหวัดพังงาด้วยกันนะครับ อำเภอเดียวกัน ต่างกันที่หมู่บ้านแค่นั้นเองนะครับ ก็ซ้อมมวยอยู่ใกล้ๆ กันนะครับ มาลัยทองกับเพชรจันฉายนะครับ ความสูงนี้มาลัยทองได้สูงกว่า ลอยกว่านะครับ แต่หนุ่มกว่า 2 ปีนะครับ ประสบการณ์มวยก็ไม่ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ความสูงนี้จะห่างกันอยู่นะครับ 163 กับ 155 เลย ก็ไหว้ครูกันตามฉบับแม่ไม้มวยไทยไปก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็มาฟังกติกาจากกรรมการก่อนนะครับ ก็กรรมการให้จับมือทักทายกันก่อนนะครับ วันนี้กรรมการหญิงนะครับ ตัดสินมวยไทยชายรุ่นเล็ก พร้อมแล้วดูยกที่ 1 เลย ก็ยังดูเชิงกันอยู่นะครับ ยังเก่งๆ กันอยู่ เอาถีบมาลัยทอง เพชรจันฉายก็ถีบหน้าขาคืน ตัวเล็กกว่านะครับ เพชรจันฉาย แต่อายุมากกว่านะครับ ยังทักทายกันเบา เตะหน้าขากันเบาๆ อยู่นะครับ พยายามเตะ แลกเตะกันอยู่ ถีบเลยมาลัยทอง โอ้ ถ้าเตะในก้านคอได้สบายเลยนะครับ มาลัยทอง ตัวเพราะเพชรจันฉายตัวเล็กกว่า สูงแค่ไหล่เองนะครับ ยังเตะ แลกเตะกันอยู่ แลกเตะกันอยู่ อาวุธเริ่มหนักขึ้นอยู่นะครับ ชกกัน 2 ยกนะครับ เอ้ย ขออภัย ชกกัน 2 นาทีนะครับ ชกกัน 5 ยก ยกละ 2 นาที ถีบ ถีบหน้าเลย โอ้โห จับขาได้ ไม่มีอะไร ตอนนี้เพชรจันฉายพยายามจะเดินเข้า แต่ก็ยังโดนเตะสกัดไว้อยู่นะครับ เตะ มาลัยทองก็เตะสกัด เตะ เตะขึ้นเหมือนกัน ยังเป็นแลกเตะ เอาถีบ มาลัยทองถีบไว้ เพชรจันฉายยังหาจังหวะเข้าไปใกล้อยู่นะครับ เพราะตัวเล็กกว่า เอาเตะ เตะขึ้นเหมือนกัน โอ้ ดอกนี้ทำได้ดีอยู่ เพชรจันฉาย มาลัยทองเตะ เตะล่างเตะบนเลย หมดยกที่ 1 นะครับ ว่าต่อยกที่ 2 นะครับ กรรมการเตรียมความพร้อมเช็ดนวมเช็ดหน้าก่อน พร้อมแล้วสั่งลุย โดยยกที่ 2 เลย ถีบหน้าขาไว้อยู่ เอาเตะพร้อมหน่อย กระโดดเตะขึ้นเหมือนกัน โอ้ มาลัยทองก็รอสู้ เอาเพชรจันฉายมาเข้าที่อกเลย เริ่มใช้หมัดได้แล้วครับ เพชรจันฉาย ตอนนี้เริ่มเดินบุกเข้าไปบ้าง ถีบไว้ ต้องเตะขึ้นเหมือนกัน โอ้ เสียหลักโดนเตะเลย มาลัยทองเดินบ้างตอนนี้ เปลี่ยนกันรุกเปลี่ยนกันรับอยู่ ยังหาจังหวะใช้หมัดก็โยเตะ เอาจับก็ได้ ศอกขึ้นเลย เอาเพชรจันฉายรวบเอวไว้ เอาไม่ให้แทงเขานะครับ กรรมการแยกมาก่อน กรรมการเตือนนะครับ ให้ฟังเสียง ฟังสัญญาณหน่อย ถีบ เปลี่ยนกันรุกเปลี่ยนกันรับ ตอนนี้เพชรจันฉายเดินบ้าง เอากรรมการดึงออกมา ออกมาว่ากันกลางเวที ยกที่ 2 แล้วให้ลุยกันได้แล้วนะครับ แทงเข่าเลย โอ้ มาลัยทองแทงก็แทงเข้าไปครั้ง เอา มาลัยทองเริ่มหาจังหวะแทงเข่าแล้วสูงกว่านะครับ เอาเพชรจันฉายรวบไว้ โอ้ แทงเข่าได้อยู่มาลัยทอง เพชรจันฉายเตะพับใน เตะพับใน เอาแรกเตะ โอ้ จะเตะล่างโดนเตะกะก้านคอแล้ว มาลัยทองหมัดเข้าหน้ากดคอมา เอาแทงเข่า แทงเข่า เอาเพชรจันฉายก็หาจังหวะดิ้นออกมาอยู่นะครับ โอ้ มาลัยทองแทงเขา แทงเขายัดเข้าไป แทงเขายัดเข้าไป กรรมการแยกมา หัวออกนอกเชือกต้องแยกมาก่อน ตอนนี้มาลัยทองได้จังหวะแล้วนะครับ หาจังหวะแทงเข่าได้แล้ว เตะ หมัดเข้าหน้า เพชรจันฉายว่าไง มาลัยทองแทงเข่า เพชรจันฉายต้องรวบไว้เลยนะครับ โอ้ กรรมการแยกมาก่อน ดูเหมือนมาลัยทองเริ่มเห็นจังหวะแล้วนะครับ พยายามจะจับคอแทงเขา เอาหมดยกที่ 2 นะครับ มาดูว่าเพชรจันฉายจะแก้มวยยังไงนะครับ เพราะมาลัยทองเริ่มหาจังหวะแทงเข่าได้แล้ว ว่าต่อกันยกที่ 3 นะครับ กรรมการก็เรียกมาอยู่ อาจจะนวมชนะให้ก่อนนะครับ เตรียมความพร้อม กรรมการก็เรียกมาลัยทองมาอยู่นะครับ พร้อมแล้วกรรมการสั่งลุยโดยยกที่ 3 เอา เพชรจันฉายหมัดข้างหน้า เอา มาลัยทองเตะสวน จับข้างหน้าเตะขึ้นเหมือนกัน เอา เพชรจันฉายเดินออก มาลัยทองเตะ โอ้ เตะได้เน้นๆ อยู่ เพชรจันฉายหมัดข้างหน้า เพชรจันฉายเดินบ้าง ตอนนี้มาลัยทองเตะ เพชรจันฉายเตะขึ้น เอา แลกเตะ เพชรจันฉายหมัดแล้วก็เตะตาม เอา มาลัยทองก็หมัดสวนอยู่ ตอนนี้เป็นเพชรจันฉายเดินมาเตะ เอา มาลัยทองหมัดสวนมาอยู่ เพชรจันฉายก็หมัด เอา กดคอได้ มาแล้วแทงเข่า กดคอมา เอา หาจังหวะแทงเขามาแล้วแทง แทงเขา โอ้ แทงเขาเน้นๆ กดคอมา แทงเขา โอ้ ยัดเข่าเข้าไป แทงเขาเข้าไป ขวางหน้าไว้ ขวางหน้าไว้ แทงเขา เพชรจันฉายต้องกอดไว้เลยนะครับ โอ้ มาลัยทองแทงเขาได้เน้นๆ เลย เพชรจันฉายเดินขึ้น เพชรจันฉายหมัด แล้วก็เตะ มาลัยทองเตะขึ้น จับข้างในเตะขึ้นเหมือนกัน โอ้ ตอนนี้ตัวเล็กระบุกแล้วนะครับ ต้องเตะ เตะอีกครั้งหนึ่ง มาลัยทองกดคอมา แทงเขา แทงเขายัดเข้าไป กรรมการแยกมาก่อน โอ้ เข่าของมาลัยทองนี่เข้าเต็มๆ อยู่นะครับ มาลัยทองเตะ โอ้ เตะสูงเลยนะครับ เตะที่ก้านคอได้สบายเลย ถีบไว้ มาลัยทองแทงเขา โอ้ กดเข้ามาแทงเขา เพชรจันฉายก็พยายามจะหมัดสวนอยู่ครับ โอ้ มาลัยทองแทงเขา โอ้ ทรุดลงไปเลย กรรมการนับเลยนะครับ เข่าเต็มๆ ทรุดลงไปเลย กรรมการนับอยู่ โอ้ มันจะจุกอยู่นะครับ จุกอยู่ กรรมการถามว่าเอาไหม สู้ไหม โอ้ ไม่สู้แล้วนะครับ พอเลยนะครับ โอ้ โดนเข่าเข้าเต็มนี่ หลายชุดเลย พอเลยนะครับ กรรมการก็เรียกทีมงานขึ้นมาดูนะครับ ก็ไปขอโทษขออภัยกันก่อนนะครับ มาดูว่าโดนยังไงครับ เตะอะไรมาลัยทองเตะแล้วก็เสียหลักเอง กดมัน โอ้ แทงเขาเข้าเต็มๆ เลย แทงเขายัดเข้าไป ขวางหน้าไว้ก็แทงเขา แทงเขา โอ้ แทงเขาเป็นชุดเป็นชุดเลยนะครับ มันขวางหน้าไว้ กดคอมา เตะเราเนี่ยเข้าเต็มๆ เลย มันพยายามจะสวนคืนอยู่นะครับ เพชรจันฉาย แต่โดนเข่าของมาลัยทองนี่ทรุดเข้าไปเลย กับการนับถามว่าไม่สู้ก็ยุติการชกไป กรรมการก็มาชูมือให้นะครับ ก็รอฟังสัญญาณอยู่นะครับ ก็เป็นว่ามาลัยทองเขาปอกมวยไทย ชนะน็อกไปในยกที่ 3 นะครับ โอ้ เข่าโหดๆเลยนะครับ ก็ยินดีกับมาลัยทองนะครับ เป็นกำลังใจให้เพชรจันทร์ฉายศิษย์เจ๊วันนะครับ